เออเอ้ย โอ้ยโดนนิดนึงก็ไม่ได้อ่ะทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้องถือ pop it เป็นกำลังใจ ตึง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  แย่ แมวหรือหนูเนี่ย <laughs> เกาะ อยู่ริมหน้าผาแล้วค่ะทุกคน เราจะขึ้นไปยังไง อะไรว่าต้องตาย อันนั้นคือตัวอะไรหมูเหรอ หมูหรือหมี <laughs> หมูหรือหมีหรือหมีเห็นหมูหมาหันมาเห็นหูเห็นหมูหมาเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat กลับมากันอีกแล้วนะคะกับเกม Roblox นั่นเองซึ่งวันนี้นะคะเราจะเล่นแมป Fidget Toy Obby กัน มันเป็นเกมที่แบบว่าแบบกระโดดนะคะแข่งกระโดดกันแล้วก็แบบว่าเหยียบ pop it นะคะซึ่งภาพสวยมากๆเลยแมปนี้สวยมากๆเลยนะทุกคนทุกคนเห็นวิวไหมอะคือแบบมันดีงามมาก ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะคะเดี๋ยวริต้านะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะโอเคนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคทุกคน มันก็ค่อนข้างยาวอยู่นะคะทุกคนเราก็จะ ไม่รีบนะคะไปเรื่อยๆตรงนี้เป็นจุด checkpoint มั้ง โอเค ไม่มีอะไรค่ะทุกคน <laughs> ยังได้อยู่ค่ะทุกคนเราหนังเหนียว ตรงนี้นะคะคือห้ามโดนไอ้ตรงสีแดงๆนะคะ โอเค ได้อยู่ค่ะ ตึงโอเค โอ้ย โอ้ยโดนนิดนึงก็ไม่ได้อ่ะทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้องถือ pop it เป็นกำลังใจ เนี่ย โดนนิดเดียวไม่ได้เลยอ่ะ ผ่านไปได้แล้วเย่ไป ดูจากตรงนี้ได้ก็สบายแล้วค่ะทุกคน ตึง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  แย่ อี สองอัน อึบ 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 เราอย่าเสียงเลยมาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า อึบ อึบ ทุกคนว่าเรากระโดดไปตรงนี้ดีไหมด่านนี้เราจะกระโดดยังไงให้ไม่ติดหลังคา มันติดข้างบนอะ มันต้องกระโดด มัน คนช่างแบบใจร้ายมาก คือ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปข้างบนได้ เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไปข้างบนได้ทุกคน อย่างนี้ก็สบายแล้วถ้าขึ้นไปข้างบนได้อะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ เราโกงนะทุกคนเราขึ้นมาข้างบน อึ๊บเย้ อุ้ยอันนี้คือด่านหมีนะคะ อึ๊บ แล้วก็กระโดดไกลอยู่นะแล้วก็ไม่ต้องพึ่งหมีก็ได้อึ๊บ อะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยง่ายไป หนทางยังอีกยาวไกลค่ะทุกคน ค่อยๆไป ค่อยๆไป แตงโมค่ะต่อไปด่านแตงโม ตึง ตึงตึง โอเค อุ้ยอันนี้ด่านอะไรมากะลองนะคะทุกคนมากะลอง ไอ้ตรงสีขาวๆนี่มันเหยียบได้ไหมอะ ลองไหม เออ <laughs> ตายกันเลยทีเดียวเชียว โอเคตรงขาวๆเหยียบไม่ได้ค่ะทุกคนเราจะต้อง กระโดดไกลอย่างนี้นั่นเอง โอเคมาดัดโอ้โห เอ๋ย เอ้ย ไอ เอออ่ะ ตายจนได้ เราต้องกระโดดไขว้ค่ะทุกคน เย่ ต่อไปเป็นป๊อปอี้สีรุ้ง เออ เออเออโอเค นี่สายรุ้งนะคะป๊อปอี้สายรุ้งโอเคผ่านแล้ว แล้วก็เดิน ป๊อปอี้อะไรอะลูกบอลเหรอ กระโดดสูง เดี๋ยวตกนะเนี่ยตกตายเลยนะ อันนี้เป็น pop it ธรรมดาค่ะทุกคน นี่อะไรลูกบอลเหรอลูกโอ้ยลูกยักษ์แล้วเนี่ยนี่ลูกชิ้นแล้วแหละ นี่น่าจะลูกชิ้นนะคะ อึ๊บ มันคืออะไร ตึง อึ๊บโอเค อันนี้อะไรเนี่ยต้นไม้ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้พวก pop it เลยนะคะเนี่ยต้นไม้เนี่ย อุ้ยอันนี้อะไรด่านแมวน่ารักด้วยเนี่ยน้องแมวไหม แมวหรือหนูเนี่ย <laughs> เกาะ อยู่ริมหน้าผาแล้วค่ะทุกคน เราจะขึ้นไปยังไง เพราะเราต้องตาย อะไรอะ pop it จักรยาน นี่เขาก็พยายามเชื่อมโยงนะคะเนี่ยเดี๋ยวนะคือมันสามารถยืนบนจักรยานได้ไหม อึ๊บ อึ๊บ น่ะ เกือบ อุ้ยอันนี้คือ pop it เอียง pop it เอียงประมาณ45องศากับแกน x นั่นเอง อันนี้อะไร pop it กาแฟ แหมพยายามเชื่อมโยงมากเจ้าของ map โอ้โหหนทางเรายังอีกยาวไกลค่ะทุกคน อ้าว ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะ มันทำไมอะทุกคน ขวา ขวา ซ้ายไหมอ๋อ ไม่รู้หรอกค่ะเราก็ออกไปงั้นอะ มันต้องเป็นแนวตรงอย่างนี้ค่ะแต่ว่าฝั่งเนี้ยมันเป็นแนวนอนนั่นเองอย่างนี้นี่เอง ป๊อปอีสายรุ้งอีกแล้วเหรอ อันนั้นคือตัวอะไรหมูเหรอหมูหรือหมี <laughs> หมูหรือหมีหรือหมีเห็นหมูหมาหันมาเห็นหูเห็นหมูหมาเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อุ้ยทุกคนคือสีมันดีมากเลยอะป๊อปอีโยเกิร์ตเหรอ แล้วคือแบบคนก็ต้องเลือกเดินทางนี้อยู่แล้วแทนที่จะไปเลือกเดินทางนู้นแต่ว่าเจ้าของแบบก็คงใส่มาให้สวยๆเล่นอุ้ยป๊อปอิทอะไรอะ รถเข็น ซึ่งเราก็เลือกเดินทางนี้สิคะเราจะไปเดินตรงนั้นมันยากไหมอุ้ยลีลักคุมาน่ารัก ทุกคน ชื่นชมคนทำแบบแล้วทุกคนมันดีมากป๊อปอิทน้ำผลไม้เหรออันนี้สวนดอกไม้โอ้โหมันสวยมาก มันตายแล้ว เฮ้ย ตกใจ ตกใจเมื่อกี้ไปอยู่จุดเริ่มต้นเมื่อกี้มันน่าจะบั๊ก อันนี้ pop it ก้อนเมฆค่ะ อันนี้ pop it I love you <laughs> ไปอ๋ออันนี้ไม่ต้องกระโดดนะคะทุกคน เราก็กระโดดซะเพลินเลยขึ้นบันไดยังต้องกระโดด อึ๊บ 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 ไป อึ๊บ ไป ตายอีกแล้ว pop it อะไรอะ pop it รูปภาพ ดอกไม้เหรอ สวยงามมาก ห้ามโดนแสงค่ะทุกคน pop it โน้ตบุ๊ก เราเริ่มชินกับด่านพวกนี้แล้วค่ะทุกคน pop it ยูนิคอร์น นี่อะไรอ่ะแจกันแจกันค่ะทุกคน เกิดการกระตุกนิดหน่อย ก้อนเมฆ สีพาสเทลมากเลยก้อนเมฆวัว น้องวัว โทรศัพท์นะคะทุกคน ตึงตึงตึงแตงโมค่ะทุกคนแตงโม ตึงตึงตึง เอียงอีกแล้ว pop it เอียง อ่ะ อุ๊ยอันนี้อะไรอะคะขนมเค้ก pop it คัพเค้กนี่มันเกมหัวร้อนหรืออะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อะโวคาโดหรือเปล่า อาดิเดสก็มาเขาจ่ายให้หรือเปล่าคะเนี่ย อุ๊ยหัวใจ อุ๊ยทุกคนตรงนี้สวยมากอะเป็นทุ่งเลยอะเป็นสวนดอกไม้อะ แต่มันติดนั่นเนี่ย โอเค นี่คือเขาคงคิดแบบไม่ออกเลยต้องให้คน <laughs> มานอนให้เหยียบอย่างนี้เลยเหรอ งง เหยียบเจ้าของแมปนะคะ ก็คือ คนสร้างแมปเหรอ ยาก ต้องใช้ศาสตร์ขั้นสูงอีกแล้วทุกคนโอเค แต่เราก็ผ่านไปได้ อุ๊ย คัพเค้กโอริโอ มันน่ารักมาก อะไรอ่ะ รองพื้นเหรอ โคตรหาทำเลยเจ้าของเซิร์ฟเนี่ย รองพื้นก็มาค่ะทุกคน นี่เขาจ่ายแน่เลยเนี่ย เป็นสปอนเซอร์ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย กระต่าย มายันเก้าอี้กันเลยทีเดียวเชียว อะไรอ่ะ กระทงเหรอ อู้ ทำไมเหยียบไม่ได้อ่ะ เหยียบไม่ได้แล้วเราจะไปยังไง อึ๊บ ต้องใช้ศาสตร์ขั้นสูง ไป อุ้ย อันนี้ pop it สวย อุ้ย เราต้องถือ pop it ก่อน กำลังใจ อีกแล้ว คนนอนให้เหยียบเลยทีนี้ถี่เลยเนี่ย อุ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ คืออะไรอ่ะ สี mood เขาดีมากเลยทุกคน คือแบบว่า มินิมอลมาก pop it จิ๋วกับ pop it ยักษ์ เด้อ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  อึ๊บ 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 โอเค อะไรอ่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว เครื่องสำอาง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อายแชโดว์หรือเปล่า pop it นิตยสารเหรอ ง <laughs> ง ต้นไม้อีกแล้ว อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทุกคน เทียนหอมเหรอ <laughs> ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อุ้ยเป็ด มันใช่เวลาไหม เอาแล้วอย่างนี้เราจะไปยังไง อึ๊บ เดินไปแบบไร้จุดหมาย ปุ่ม spacebar จะพังนะทุกคน ตะกร้าก็มา ไอติม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ candy อ่ะทุกคน <laughs> เขาเรียกว่า candy อ่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น blush on นะคะ เปล่า คงไม่ใช่ลิปสติกหรอกมั้ง น้ำแตงโมอีกแล้ว สงสัย เจ้าของ map เขาชอบกินแตงโม ชอบกินน้ำแตงโม ต้นไม้อีกแล้ว มินิมอลมาก ไป ขึ้น อันนี้น่าจะเป็น map สุดท้ายแล้วนะ ไม่ใช่ map ดิ เรียกว่าอะไรอะ ชั้นสุดท้ายแล้ว นี่ pop it สวยมาก แย่ เออแย่ ป๊อปอิทยักษ์ อุ้ยอันนี้ pop it โบ อึบอึบอึบ <laughs> จะตายก็ไม่ตายสักทีเนาะเราเนี่ย หมดแล้วเหรอ อ้าว แล้วไงต่อ โอเคค่ะ <laughs> จบไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับ map Fidget Toy Obby นะคะ ก็คือเป็นด่านกระโดด Pop It นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนะคะ ก็มาตามได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ริต้าเล่นแบบไหนใน Roblox อีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ริต้าด้วยนะคะ เพื่อให้ริต้าได้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย